กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตาย่อสถีราวหลวงปู่ท้วนชิตพลนริศรหัสหนึ่งสองแครั้งที่หนึยสวันที่19กุ้มภาพันธ์สองพันรบัดนี้ เป็นครั้งที่102ตรงกับวันที่19กุมภาพันธ์2569ข้าพเจ้านายชิตพนโนเดศรหัส128ขอเป็นวาจาสาธยายพททธานต์ถวยพุทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแใ่องค์พระครรภ์ปฏิเทรเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่วันเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวาจา้าทั้งหลายปวดจงมานุกนาในการสวดสาธยายาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคณพระรัตร คูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุนุมเทวดาสมันตาจักรกวาเรสุตตังยุเทวดาสัทัมังมุนิราชาสะสุทันตุสะกมุโขทังสักเฮกาเมเจรเบคลีสิคาราตเตยันตาริเกมิมานีที่เบระเทจคาเมออรุนาคาอานิเกวะวุทมิเขเต มมาจายันดตเทวะรัราวิสมยยคันธพนาคาทิถันตาสันนิกยังมุนิวาราวาจังสารโวเมสุนันดูธรรมะสนณกะโรยมัทันตาธรมสมณกโยมัันตาธรรมสมณกโรยมัันตาบสวทนาการศีลคาถานามโมตัสสะข้าตระโรสมุทซะนามโมตัสสะข้าวโตระโตสมุทสะนามโมตัสสะข้วโตระโตสมุทสะ โมสวดสัจจะคิริยคาฐานัตถิเมสนังอัญญบุตรเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมตุตุสปะทานนัตถิเมสนังอัญญทมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมตุตุสปะทานนัตถิเมสนังอัญญสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมตุตุสปะทาน บทสวดมหาการโริโกนาโถอาธิกาคาถามหาการโริโกนาโถอัธยาสวดนินางปุเรตาวะปรมีสภภาพปโตสัมุพติมุรังเหเดนะสัจวัจนะมาห้อตูสปุปตะวะมหาการโริโกนาโถออินทะยาสวดนินางปุเรตาวะปรมีสภภาพปโตสัมุพติมุรังเอเดนะสัจวัจนะมาห้อตูสปุปตะวะมหาการโริโกนาโถอสุขายาสวดนินางปุเรตาวะปรมีสภภาพปโตสัมุพติมุรังเหเดนะสัจวัจนะมาห้อตูสปุปตะวะบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภควาสักเกสุวิหารติกปีราวัตถุสมิงมหามันเนมาาตาภิกขุสรังเขนัสติงปัญจมาตหิภิกขุเสตหิสเพใหวารคติหิทสหิจารโรกทุหิเทวะตเยบุเยนาสติปิตาหุติปะกันงทัสสัญาภิกขุสังหันจัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตาังโมเสอายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหามนเนมาหาตาภิกขุสรังเขนัสติงปัจมาตหภิกขุเสตหิสเพให้วาระคตติห เทวตาเยบุเยนัสนีปะเลต้าหุนติปักวันดังคสนะยาบิคุสังขันจายันโนนามยัมปิเยนะภะคะวะเตนุปัสสังกมยามะอุปัสสังกมิตตวาภะคะวะโตสันติเกปะเจคธาภะสยามาติอาตะโคตาเทวตาเสยาธาปีนามะภะราวะปุริโสสัมันจิตังวาภาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาภาหังสัมมินชัยะเอวะเมวะสุตาวาเซสุเทเวสุอันตรายิตาภะคะวะโตปุระโตปะตุระขังโซ อาทาโคตาเทวตาปะกัปวันตังอภิวาเทตวะเอกัมันตังอัตตังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาปะกัวโตสนิเกอิมังกาทังอภัสรมาหาสมัโยปวานาสมิงเทวกายาสมะคาตาอาคาตัมหะอิมังคามาสมัยังขากิตายะวะอภรัสจิตาสังขันติอาทาโคอภรัเทวตาปะกัวโตสนิเกอิมังกาทังอภัสรตาตาวิคาวะสมะทะหังสุจิตังอัตตโนอุชุกรรมกังสุสาราธิวาเนตานิคหะ เหตวัาอินทรียานิรักขันติปเิตตาติอธากโคอัปาราเทวตาปะกวาโตเสนเกอิมังกาลังอาวาซีเชตวะขี่แรงเชตวะบริคังอินทักขี่แรงงหัจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจาคุมาตันทาสุทันตาสุสุนากาติอธากโคอัปาราเทวตาปะกวาโตเสนิเกอิมังกาลังอาวาซีเยเกจีพุทธังสระนังกาตาเสนะเตขมิสสันติอปายาปูปิปะห้ายามาโนสังเทหังเทวกายยังปริปุเรสันติติ อาทาโควาควายภิกขอามันเตสิเยวุเยนาภิกขเวทัสสุโรกาลาตุสุเทวตาสันิปเตตาอุนติตาทักตังทัสสนัยภิกขุสังคัญจะเยวีเตวิภขเวอเฮสุงอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัปตานังเอตตาปารามายวะเทวตาสันิปเตตาอเฮสุงเซยธาภิกไม่หังเอตาระหฮเยวีเตวิภขเวภเวสันติอนาคตาตาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา แต่สัมปิภะกับวันตานังเอตาปารามเยวเทวตาสัิปฏิตาปปิสันติเซยยทาปิไมหังเอตระหิอาทิคิสมิภิกเขเวเทวกายังนามานิเกตยิสมิภิกขเวเทวกายังนามานิ เทศิสัมมีภิกขเวเทวกายนังนามานีตังสุนันสัตสุกังมนัสิกาโรธทภาสิสัมมีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุปะขวะโตปัจจสุสุปะขวาเอตัตถวจาสีโรกามานุกัสสามีญาถาภูมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขภารังปะหิตตาสามะหิตาปุถุสิหวาสันลีนาโรมาหังสาภิสัมพุโนโอฬารตามนัสสุทถาวิปัสสันนามานาวิรา อิโยปัญจัสเตยตัววะเนกกปิราวัตเวตาโตอปัตยิสัทธาสาวเกสัสติระเตเทวกายาอภิจันนาเทวินาภิกคบูเตจะอัตปมะการุงสุตตวะพุทธสัทสานังเตสัมปตุระหุยานังอามานุสานันทานังอาเปเกสตามัตทักคุงสหัสสังอัตสัตริมสาธังเอกสหัสานังอามานุสานามัตสุงอาเปเกนันตัมัตทักคุงททวสาสภาปุตตาอหุตันจะสัพพังอภิญญาวะวะคิดวานาจักขุมา ตาโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสะสเนระเตเทวกายะอภิชนตาเตวินาทภิกขะโวเยโวหังกิตาเยสัมมิขีระเหียนุปุปะโสสาตาสะหัสสาวะยาฆาปุปการกบิราวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวะนันโตสัทิโนโมทัมมานาภิกขโมผิขุนังสัมปติโมนังฉาสะหัสาวะใหมาวตัยยาฆานันตวันโนอยทิมันโตชุติมันโตวะนันโตสัทิโนโมทัมมานาภิกขโมผิขุนังสมปติโมนัง ซาตาคีลาติสังขาซายาขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาอันโตสสิโนโมธานาอภิคมงคือคู่นางสุพิณิบวรนังเหเจเตโซราสังขาซายาขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาอันโตสสิโนโมธานาอภิคมงคือคู่นางสุพิณิบวรนังเบสามิตาบัญญัตสตายาขานานาตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาอันโตยสติโนโมธานาอภิคมงคือคู่นางสุพิณิบวรนังกุมพิโรราชกะเหยโกเวปุณสสานิเวสนังผิโยนังสตาสังขัดสังยาขะนังปายุปติ กุมพีโรราชกะเอโกโซปาคัสมิติงหวนังปุริมันจัทีสั่งราชาทัรตรัตโตวัสสติขันนาปานังอาทิปันติมหาราชยาสสิโซปูตตาปิตาสะพะอโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติปันโตนะมันโตสสิโนโมทามานาอภิคำุวิคุณางสุปิมิัวนังทักขิรันจัทีสั่งราชาวีรุนโหตับปัสสติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชยาสสิโซปูตตาปิตาสะพะอโวอินทนามามหาภารา อตทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสิโนโมธามา,าอภิกมงคือคู่นางสัพติเหมือนนงปาชีบัญจาที่สร้างราชาวิรูป,ปโกปะซสตินาคานังอาทปปิตปฏิมหาราชายาส,สัสิโซผู้ตาบิตาสะพะหะโวอินทานามามาหาระาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสิโนโมธามาอภิกมงคือคู่นางสัพติเหมือนนาง โุตตะรัญจัที่สร้างราชากูเวโรตปัสสะสติยาข้านังอธิปติมหาราชายะส,สัจิโส ο, ปุตาตาปิตสะภา,าโอวอินทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตวันมนโตสัจิโนโมทามานาอภิกรงภิกขุนังสมณิเหมือนังปุรีมาทีสทร,ททร,ร้างตถาระโทตะกีนนาเวรุณหะโกปาชิเมนาวิรุณปะโกคกูเวโรอ,อุตรังท,ท,ที่สร้างจัตตารเตมหาราชาสัมปันตาจตโรเทซาทัทธัลามานาอัททงสุวรเนกาบิราวัตเวเตสร้างมายาวิโนทาซาอากูวันจานิกาสะธา มายาคูเตนทุเวเตนทุวิปูจวิปุตสังฆะฉันทนโนกามาเสธเทจาก,กินโนคันฑูนิคันฑูนนจะปามาโทโอปามันโยสุโยจะเทวสุโตจะมัตติจิตสเสโนจะคันทโพนารราชาชนงสโพ อากูปัญชะสิคโคเจวะติมพารุสุริยวัชชาเอเตจันเงยจาราชานโนคันธภาสหราชุพิโมทัามานาอาภิกรรมงพิโคนางสมบัติงนงวณังอาธาคูนาภระานาคาเวสาลาสาตัชกากรรมราตระอาคาปยาคาสายาติพิยามุนาตรรัาจารอากูนาคายสัติโนเอราวันโนมหานาโคสปะคสัสสมิสตนิงวณังเยนาคาราเชสหัส,าห,าสาหารันติติพาติชาปคิวิสุริจักขูเวหายาสาเตวนามาชาปัตตาจิตตาสุปันนาดีิเดสธรรมัง อภัย,าาาาาอยันตานาคาราชานามาสีสุปันนาโตเขมมัมกิสิปุทโธชนาหิโอจะหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารนาบการสุภะทังชีตาวชีระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวัสวัสเตเสตอิทิมันโตเยสาสิโนการกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวกสา เวปจิตติสุจิตติจะพระหราโทดับจิสสหะสัตตัญจะพระฤาบุตตานางสัพเพเวโรจนามากาสันในเฮตวัปริงเสนางราหูธมุปตะมุงสมโยธานีพัทันเตวิคุณาสมถิงวันนางอาโปจะเทวาปัฏฐวิจะเตโชโยตหาขบงวันรุ่งนาวรุ่นาเทวาสโมจายัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยัสสิโน เตสกยาสเนาตวโนอิทีมันโตชติมันโตนั่นโตินโมทธามนะอภิกมูคนั้นสุเรังเวนทูจเทวาสหะริจอาสมาจัทเวยมาจันทสูวิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยะสูวนิสาตเทวาสุริยมาคูปุรักิตาคัตตานีปุรคกิตวาอาคูมันทวราหักกาเสูนางวัสโวเสตโทสกปะขะปุรินทโทเตสกยาสเพนาตวนนโนอิทีมันโตชิติมันโตนั่นโตศาชินโนมุทธามณะอภิกรรมูฮิาม มาจากอจุตตจอชกาสุรเยรุจราอาคูอาคูวาสวาเนสีโนทัสเตสักยาสเพนาาวานิโนอิทมันโตชืเตมันโตนันโตสัสิโนโมธามานาปิกมงพิุตันจุติหัวนัง สมานามหสมานามโนซามโนสุตตากิธาวโรสิกาอากูอากูมโนวโรสิกาอัทาคูฮารยุเทวาเยจารองเทวชินโนปารัคามหปารัคาอากูเทวะเยสสิโนทัสเตสกญาจะเพนตนาตวานิโนอิทิมัโตชิติมัโตนันโตสัสถิโนโมธรมมนะปิกามุปิกุณาสุเป็นหัวนังสุกาตรุมหารุณาอากูเวคานาซาสหะ โอทาตะไคย้ห้าปามุกฆะอาคูเทววิจักขณาสถาปัตตาห้ารักขชามิสการจุยสัจฉิโนธานายังอาคาปชโนโยติสาอาภิวัติฐาเสตสักยศเวตนานตวินิโนอิทิมันโตชิเถมันโตนันโตสัตถิโนโมทัพมนาภิกรมุภิคุณานสุพฏิฆมาณังเขมิยาหรือตายามาการตะกายจุยสัจฉิโนสัมพิตตะการามาเสถ่าจตินามาจะารสวาณิมันติโนอาคูอัทคูปะระนิมิตาฐาเสตสักยศเวตนานตวินิโนอิทิมันโตชิเถมันโตนันโตสัตถิโนโมทัพมนาภิกรมุภิคุณานสุพฏิฆมาณัง สัทเทเตเทวณีขยาสัพเพนะนัตตวันิโนนามันวเยนะอาคันชุ่งเยจันเยสัติสัชหะปาวุธชาติมักขีรังโอขตินะมนาสวังทักเคมุขตัรังนังทัจันธวะอธิตาธิตังสุพัมมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมาโตสหะสนังนกุมารติโซจะโสปะคาสมิถิงวันังสังฆขสัพัมารโกรนังมหาพัมมากฏิตติอุปปันโนชุติมโตภิสมะกโยยะสัจิโซทาเตทาอิสรอาคูปเจกัสวัตติโนเตสันมัชโตอาคาหะริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเตเทวสะมเกมาารเนะอภิกามีปะ เหตุการณ์ฐานฐานฐานฐาราเขนัพันธมัตตโวสมัญตาปริวาเรทามาบุมุนจิตาโกชินังอิติตถามหาเสนาคันหาเสนาอภัยสยิปานิณัตธระมามาจัสรังกาตะวนาเพระวังยะธาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตตาทาโซปัจจุทาวติสังกุโธอเซยงโมเสตังกะสะพังอภินญยาววคิดวานาจขุมมาตาโตอัมตะยิสัทธาสาวะเคสสนนะเตมาราเสนาอภิคันตาเตวินาทาภิกขโวเตจะอัตาปะมะกะรุงสุตตวะพุทธสัสสานังวีระ วีตราชเคนิปะการมุงเนสัตรโอเบินชยุงสัพเพวิชิตตัสังการมาขยายาติตาสยดพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาวูเตหิสาวกตาเตชะเตสุตาติบทสวดจุลนชย่าปรกรนโมเมพุทธเตชะสารัตตาตระทำมิกาเตชะปะสิทธิปะสิทธิวานารายะปรเมสุราสิทธิปามาจะอินทาจะตุโรกาทำมีรักกาสมุทาภูตรงกลาจะสัพามาชยะปะสิทธิภวันตุเตชยะาชยะ ธรณีธรณีอุทธิอุทธีนะท,ทินาทีชยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสัยเสนะเมรุราชพลนราชีชยชยะคำพีนสงพีนาเขนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยะตุนนิมิตด,ดารโรคีชยะสิงคีสุธาธาธมุขชาชยชยะวารุณน,นมุขสัตราชยะชยะจำปาทินาคะกุรคันถกชยชยะขชพลน,นตุรงสุกราผู้จงสีหะพยคดีปาชยชยะวารุณน,นมุขยตาชิตัะชิตะเสานารีปุณะสุธิตรดี เขยสุขาสุขาชีวิชยธรณีตะเลสธาสุชยาชยธรณีสานตินสธาชยมังกราตลัญยาพระวเเคชยวรุณยะเขคชยชรักเกษสุรพุชเตชาชยพรมเมนทฆนาชยชยะนาคราชาทิราชาชัยชยปะัทวินสัพพ์ชยอารหันตาปเจกับพุทธสาวังชยพระมเหสุโรหโรฮรินเทวะชยพรมมาสุรโขชยพุนาโควิรุณหโกวิรูปัโคจันทิมารวิอินโทเจเวนเตโยจะ ภูเรวัรุณปิจักขิวายโยจะปัจุบโูกุมารโอทัศนทกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสะอาเทโยอิสิโนสาวกาสัพพชยรามโมพวันตุเตชยธรรมโมจะสังโคจะทัสปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเฉนะชัยยะโสธีพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเฉนะโหนตุเตชัยยะมังคาร ชโยปิพุทธสสริมาโตอายังมรัสจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธาปะมะขนามหิสิโนเชโยปิพุทธสสุริมาโตอายังมารัสจปปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธาเทวินทะขนามหิสิโนเชโยปิพุทธสสริมาโตอายังมรัสจปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธาเทวขนามมหิสิโนเชโยปิพุทธสสุริ มาโตอายังมราสสตปาปิมาโตปราชายโยโอโคสยัมบทิมเทภโมทิตาชัยยะตาถาสุปันนะขณะมหิสีโนชโยปิพุทธสสุลีมาโตอายังมราสสตปาปิมาโตปราชายโยโอโคสยัมบทิมเทภโมทิตาชัยยะตาถาเถนะคขณะมหิสีโนชโยปิพุทธสสุลีมาโตอายังมราสสตปาปิมาโตปราชายโยโอโคสยัมบทิมเทภโมทิตาชัยยะตาถาสัพพมะขณะ มเหสีโนชยันโตโพธิยามุเรสกญาณังนันทิวัตโนเอวังตวังวิเชโยหุหิเชยสุเชยมังคะเลอปราชิตตะพันังเกศิเศวตาวิโบคะเลอภิเศกเกสะปะปุทานังอาคาปโตปมณตติสุนักตังสุมังขังสุปะพัดังสมุติตังสุขโนสมุหุโตจะสุจิตังพมจาริสุปทักขีนังกายกรรมังวายกรรมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขีนาปทักขีนานิกตะวารพันตะเทศทักขีเนเตอััฐรัฐาสุกิตาวีรณห้พปุถะสาเสน โรคาสุกิตาหุนถัศสาสะเพหิยาเิปีทุนันตุคนโตเยเทวาอสมิงธาเนอธิคตาธิคายุการสัถาหุ่นตุสุกิตาหุ่นตุสัพพาักคั่นตุสัพสัตานังรักขันตุชีนาซาสนังยากาจิปัฒานาเตสังสพเพปูเรนตุมโนราธายุตตะกาเรปวัตสันตุวัซสังวัซาวราหกาโรคาจุปัถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธา ขยาสุขขังจิตตะสุขขังอรหัตตโยยทธาอราหังบทสวดธรรมะนิยามะสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมยังปะควาสาวัตถิยังวิหะรติเชตาพเนอนาคปินทิกัสอารามเมตตะโคปะควาภิกขุอามันเดสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุปะควาโตปัจจโสสุปะควาเอตตะทวจจะโอปะทวาภิกขเวตตะทัตะนังโลวงปะทวาทาตะทัตตะนังทิตาวาสาุธรรมติตาธรรมเยมัตตาสาวเพสังฆรอนิจจติตังตะทัตโตอวิสัมปุจติอวิสัมเมติอวิสัมปุจิตวะอวิสังเปตวะอาจิกระิเตเซติปัญญาเปติปัทเปติวิวรติวิปัจเจติอุต นิกรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกเขเวตตะคกัณหนุนทวารตะทัคกัณฐ์ทิตาวะสัจเมาเดตาธรรมะยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตะทัตโอวิสัมปุจติอวิสเมติอวิสัมปุจตวะอวิสเมตวะอจิกติเตสติปัญญาเปทิปัฏฐานเตวิวารติ วิภาชาติอุตตานิกรโรติสัพเพสังฆาลาทุาติโอบัตถวภิกขเวตาทัขานังบัตถวาตาทักขานังธิตาวาสัตวรมิตตาธรรมยามตาสาเทธรรมะอนัตตาติตังตาทัคโตอวิสัมพุจติอวิสเมติอวิสัมพิจตตาวาอวิสเมตตวาหาจิกเรเรเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิภาชาติอุตตานิการโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอาอีธามาโวจะภะคะวะอัตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภัสิตังอภินันทุนติ ปวสวดพระเทกะรัตคาถาะตีตังนาวะขะเมยะนาปฏิกังเขานาคตังบุคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงโง่งถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยทะตีตังปันัานตังอัปปัตตันจะนาคตังสิกเวอดตก็ลาไปแล้วสิ่งเวรนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะยโยทำมังตะตถะวิปัสติอสังหินาคะขังกุปังตังวิธานปะโรหิเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่เงนเง่นคอนแฟร์เขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวัตกิจมาตัดปังโกชัญญามารณะสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นักอินูสังฆรันเตนะมาหาเเดนามัจจุนาเพราะความบัดเพียนต่อมัจจุราซึ่งมีเยนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอะหราตะมาตันทิตังตังเวพาเทกะระโตติสั้นโตอาจิคเ,เตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราติเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะ สังเวคะปัจเวคณะสัพเพสังคาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาติเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตตัางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสัมมายามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะนางปริโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตตะคนที่สังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนขันปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกริงคารังอีวะประดุดดังว่าท่านมาได้ท่านฟืนปารัต นิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุวชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสมสสขโขความเข้าไปสงบระัสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันตีจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มเร็งสุจบริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอธัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เเาลยบทวอม จียังกินจีกุศลังกามังสัพเพหิพตเตหิกตังปุญญโนอนโมทันโตสุนันโตพลโตเยเทวาอัสุมิงถาเนอธิคตาธิคายุกาสัทธาหุนโตสุกิตาหนโตโตฆาปมุจจนตุมาตาปิตาสุกิตาหนโตโตฆาปมุจจนตุสัพเพยาธิกาสุกิตาหนโตโตฆาปมุจจนตุสัพเพอายาธิกาสุกิตาหนโตโตฆาปมุจจนตุสัพเพปิสาสัพเพยาฆาสัพเพเปตาสุกิตาหุนโตโตฆาปมุจจนตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุกิตาหุนโตโตฆาปมุจจนตุสัพเพนักขตาสุกิต ตาหุนตกทุกข่าประมุจจรตสัพเพเทวาสุขิตาหุนตกทุกข่าประมุจจรตสัพเพสมัตินางสัเมชันตุโวบหมดสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมบริสตโตอาคารธรรายะอิติภักขวาณโมบริสตโตอาคารธรรายะอิติภักขวาณโมบริสตโตอาคารธรรายะอิติภักขวาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหะรวาสินีทุเปะขเลิ่ดพอดีขเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานะภาวันตุโปชิตา โสติ้งกัลโณเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัญชานวากาจะพิกะโวสาราพิกาธนาปฏิอุปัสกาขามาจะเทสรานิคมาจะอิสระสปนภูตาสุขิตาภวันตุเตเชลภูชัยเยปีจะอนทะสัมภาวะสั่งเสดชาตาอัตวปาติกานิยานิกลางธรรมวรางปิตเตเสเพปิทุขัสกัลโณตุสังเฮียงทาตุจิรังจตัธงทำโอธรรมธาจะปุขราสังโกสังโก อัตถายาจหิตายาจัาจมเมระกตุสัตธรโมสสพเพปิธรรมจาริโนอุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปวเวทเตสัรนาหุนโตสัพเพปิธรรมปานนโนปุตธศสาเสนสัมมาทารังปวเวทัรนโตกาเรเทวปวัสตุบุติภภวยะสัตตานังสมิทงังเนุตเมทะนิมาตาปิตาจะอัตตชังนิจังรกขันตตปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรกขันตุปัต เราช่าต e, no ุสปพฏทาเทวตาอโยชนะคาถาทุขปัตาจะนิทุกขพยาปตาจะนิพยาโซกปตาจะนิโซาห้อตุสัพปานิโนเอตาวตาจอมเมหิสมังมุจสมทังสัพเทวานุโมทันตุสสัมปเสตยาทานังทันตุสัทยายะ่ิรังรกขันตุสปพทาภาวนาพยตาห้อตุขัทันตุเทวตาคาตาสุมังคลรคาถาห้อตุสพังสุมังคาังรักันตุสัพพเทวาสัพพุธานุภาเวนัสติห้องตุนิารังห้อตุสภังสุมังคารังรักขันตุสปภัยเทวตาสัพพธรรม ุูซาปเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสติหุนตุนิรันดรัง สัพเพบุธาภรปัตาปัจเจกการะพัังอรหันตานแตชนะละขธาปานังสัพพะโสสัพเพบุธาภรปัตาปัจเจกกรตะพัังอรหันตานแตชนะละขัาธฐสัพพะโสสัพเพบุธาภรปัตตาปัจเจกกาตะพลังอรหัตตานเตชนะละขัางฐนสัพพะโสสัพเพพบุธาภรปัตาปัจเจกการตะพลังอรหันตานเตชนะละขัาธฐสัพพะโสสัพเพบุธาภรพปัตตาปัจเจกกาตะพลังอรหัตตานแตชนะละข้างฐานสัพพะโซ ลังลรัตาชันสัพพโซสมัพุทธ,ธาลัปัตตาประเจริญัพหลัรักตาต่ชนะค้ำทำสัพพโซ่ ด้วยอัน,นาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอ,อน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุขิดพระบรมราชินาถพระรมราชินีพันปีเหลือผู้สเสด็จสู่สวรรคาลายขอนันทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้งแกร่ปลดปอดภยัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งเงินได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาก,ยากจน ขอจะได้มีแก่ข้าพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวนาทั้งหลายผู้ได้อนภูณาสาทุกการในบุญกุศลนี้ประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งวงที่สามสิ่โมเดลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้คครรรรออบบและะูชาาาทปกเธุ